กรมส่งเสริมการเกษตรให้ความสำคัญกับการผลิตสินค้าเกษตรให้มีประสิทธิภาพสอดคล้องกับความต้องการของตลาด โดยการนำเทคโนโลยีมาปรับใช้ให้เกษตรกรได้ผลผลิตที่มีคุณภาพสูงสุด ผ่านกิจกรรมการถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ หรืองาน Field day เกิดเป็นกลไกการถ่ายทอดความรู้ที่สอดคล้องกับสินค้าและเหมาะสมกับศักยภาพของพื้นที่ของเกษตรกร ผ่านศูนย์การเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือ สภก.ที่เกษตรกรสามารถนำไปผลิตได้จริง
ดิฉันขอขอบงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ ในวงเล็บงาน Field Day ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
สำนักงานเกษตรอำเภอหนองกุงศรีได้จัดงาน Field Day หรืองานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ ในวันพุธที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์เครือข่ายสปก.ผักปลอดภัยลำหนองแสน หมู่ ห้า ตำบลลำหนองแสน อำเภอหนองกุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยได้รับเกียรติจากท่านจารุวัฒน์ภูแก้ว นายอำเภอหนองกุงศรี เป็นประธานในพิธีเปิด
เนี่ยนะครับได้
ในงานมีกิจกรรมการสาธิตการหว่านปอเทือง
เข้าสู่นะครับในส่วนของการ ผลิตเกษตรนะครับ
และการจัดนิทรรศการความรู้ มีกลุ่มแม่บ้าน กลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มแปลงใหญ่ และศูนย์เครือข่ายสภก.ร่วมขายผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร มีหน่วยงานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ อาทิ สถานีพัฒนาที่ดิน สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัด สำนักงานสหกรณ์จังหวัด สำนักงานประมง ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวง จังหวัดขอนแก่น ร่วมจัดนิทรรศการให้ความรู้ นอกจากนี้ยังมีบริษัทเอกชน เช่น ห้างหุ้นส่วนจำกัดเพชรยานยนต์ บริษัทคูโบต้ากาฬสินธุ์จำกัด บริษัท อินกรีดิออน ประเทศไทยจำกัด และบริษัทไบเออร์ ร่วมแสดงเทคโนโลยี และจัดนิทรรศการให้ความรู้ในงานด้วย ในครั้งนี้เน้นการถ่ายทอดแบบเห็นของจริง ในเรื่องของการผลิตผักและพืชอื่นๆ ภายในงานมีสถานีการเรียนรู้ด้วยกัน
นะครับ เดี๋ยวผมจะ
เจ็ด สถานี สถานีที่ หนึ่ง เรื่องการปรับปรุงบำรุงดิน โดยสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดกาฬสินธุ์ สถานีที่ สอง เรื่องระบบน้ำในแปลงเกษตร โดยสภก.เครือข่าย สถานีที่ สาม เรื่องกองทุนช่วยเหลือเกษตรกร โดยสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัด สถานีที่ สี่ เรื่องโรงเรือนอัจฉริยะ โดยสภก.เครือข่าย สถานีที่ ห้า เรื่องการใช้สารชีวภัณฑ์กำจัดโรคและแมลงโดยสำนักงานเกษตรอำเภอหนองกุงศรี
นะครับ ฐานไหนว่างสามารถ นะครับ เดี๋ยวผมจะ
สถานีที่ หก เรื่องบัญชีครัวเรือน โดยสำนักงานสหกรณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ และสถานีเรียนรู้ที่ เจ็ด เรื่องพันธุ์มันสำปะหลังทางเลือก โดยบริษัทอินกรีออนประเทศไทย จำกัด การจัดงานในวันนี้มีเกษตรกรตำบลลำหนองแสน และตำบลใกล้เคียงเข้าร่วมงานมากกว่า เจ็ดสิบ คน ที่เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้
สหกรณ์นะการ
ในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากหน่วยงานฝ่ายปกครอง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานสาธารณสุข สถาบันเกษตรกร และหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ สำนักงานเกษตรอำเภอหนองกุงศรีขอขอบพระคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมในงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี
เพราะว่า
เพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ในครั้งนี้ ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ขอขอบคุณค่ะ